ราเมงบุลดัก มาเด้อค่ะพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ ราเมงราเมงค่ะ แซ่บๆเด้อ มามาพี่น้องกำลังฮ้อนๆมาซดฮ้อนนำกัน สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคน มาเด้อจ้าราเมงค่ะพี่น้อง อุ้ย โอ้ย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 เลยสิ ลาดลงนี้ <laughs> ลูกชิ้น ลูกชิ้นแม่ต่ายทำเองเด้อค่ะพี่น้อง น้ำลายไหลละ ผสมซอสนำกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ราเมงเผ็ด ปืนดาปืนดา เผ็ดๆกันเลย ซอสเผ็ด อยากกินแบบเผ็ดๆ รอบดึกมาเลยค่ะพี่น้อง สาหร่ายกับงา พี่น้องมา ปุ้ย คนเข้าหากันก่อน มีผักแซ่บๆนำ แบบนี้เราสิได้ซดพี่น้องเอ้ย ซดร้อนๆ แฮงเผ็ดก็แฮงร้อน ลูกชิ้นแม่ต่ายลวกแล้ว ใส่ลงไป เนี่ย อุ้ย เป็นตาแซ่บพี่น้อง มาเด้อค่ะ แค่จุ่มลูกชิ้นแป๊บเดียวพี่น้องเอ้ยมาเด้อจ้ะ สุดยอด โอ้ยมีแห้งคอเด้ ลองคอพี่น้องเอ้ย มักซดน้ำ ซดน้ำที่เราทำเองอ่ะพี่น้อง แต่ซอสมันน่ะเผ็ดเด้ โอ้ย แซ่บมาก very good เสียงลีนาหน่อยอยู่ห้องรับแขก <coughs> วาดรูป แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ นี่สิฟงใส่ตา อันนี้ห่อเดียวพี่น้อง เอาอยู่เอาอยู่ อยากกินใส่หยังกะใส่ลงไปพี่น้อง โอ้ย หล่นสหล่นถ้วย ปากเวอร์มาแล้ว <laughs> ก้นแห่งปากเวอร์ก็แห้งเวอร์หลายกว่าเก่าบัดนี้เอา <laughs> เวอร์แบบธรรมชาติ <laughs> แซ่บ ซดน้ำจนว่าสิหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ลงคอแหม มาม่าฮ้อนๆ ราเมงฮ้อนๆ เหมาะกับฤดูหนาวๆ เย็นๆ จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ น้ำตาสิไหล ไห้นำมันราเมง เพราะว่าแต่สิไห้นำราเมงอะพี่น้อง ฟงเข้าตาคักๆ นั่นแหละ เอากินแบบร้อนๆ นะแม่ มันยิ่งเผ็ดไปด้วยเลยพี่น้อง ซดน้ำ ยิ่งเผ็ดยิ่งร้อน เอา ยิ่งร้อนยิ่งเผ็ด ยิ่งร้อนยิ่งแซ่บอันนี้ ลูกชิ้น น้ำตาไหลแล้ว เผ็ดร้อนแซ่บๆ ถ้าสิกินแบบแห้งก็บ่สะใจเด้ก็บ่ได้ซดเด้ ต้องเอาแบบซดให้มันสะใจไปเลย <laughs> น้ำตาไหล น้ำตาไหล <laughs> พี่น้อง น้ำตาไหลแบบเป็นสดๆไปเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย ให้น้ำความเผ็ดให้น้ำราเมงเผ็ด เผ็ดร้อน จามเท่านั้นที่น้ำ อ๋อ อยากกินให้มันหมด เผ็ดคักๆ แซ่บคักๆ ย้อนแสงเนาะ หมดแล้ว หมด หมดแล้ว เนี่ย เป็นจั่งใดบัดนี้ ให้กลางอัน นั่งกินราเมงพี่น้อง <laughs> แซ่บคักแซ่บแน่ พุ้นน่ะ หมดทุกอย่างพี่น้อง แม่ต่ายกิน น้ำจักแก้วพี่น้องเอ้ย เผ็ดปากโป ป๊าดโถ แซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด อุ้ย หมดจด แสบท้องยาวยาวยาวเลยบัดนี้ บ่แม่นแบบแสบท้องแบบว่าปวดท้องเลย มันจะเป็นแบบแสบท้องแบบเผ็ดร้อน คือเหมือน น้ำแกงเผ็ดเผ็ดอิหยังประมาณนั้นค่ะพี่น้อง บ่แม่นแบบเผ็ดแบบพริก เป็นแบบเผ็ดเผ็ดน้ำแกงประมาณนั้นเนาะค่ะ พี่น้องคะแม่ต่ายไปแล้ว ให้นำราเมงไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบาย